สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวไฟฉาย อันนี้อยู่ตอนกลางคืนกันเลยนะ ไฟฉาย Smiling SHARK ตัวสีดำ เป็นตัวรุ่นที่2ที่ผมเลือกใช้เองนะ ผมก็เป็นคนใช้ทั่วไปเหมือนกันนี่แหละ มารีวิวเพื่อให้ตัดสินใจว่าซื้อหรือไม่ซื้อเนาะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น Type C ชาร์จ และมี USB เพื่อเป็น power bank ได้ ตัวนี้จะอยู่ที่ 12,000 มิลลิแอมป์เนาะ เดี๋ยวลองเปิดดู เดี๋ยวนี่ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะลองปิดแฟลชในกล้องนะ ปิดแฟลชแล้วเปิดปุ๊บนี่ เป็นไง สว่างไหม ก็สว่างอยู่นะนี่ ตัวกดครั้งแรกก็จะเป็นไฟสว่างแบบนี้ กดครั้งที่2เป็นไฟกระพริบ ครั้งที่3จะเป็นไฟด้านข้าง ก็จะเป็นไฟกว้างๆหน่อย ก็จะ บางหน่อย เดี๋ยวผมจะพาไปตรงที่มืดแบบมืดตึ๊บเลยนะ นี่ผมปิดไฟก่อน นี่ผมก็เดินมองไม่เห็นทางกันนะ เปิดครั้งแรก ครับ ครั้งสอง อันที่3เป็นไฟข้างนี้นะ จะมีตัวห้อยแบบนี้ด้วย พกพา กันน้ำกันฝน ผมลองแล้วในวันที่ฝนตก แต่ไม่ถึงกับขั้นแบบ แช่น้ำนะเพื่อนๆ ก็คือถ้าตรงเนี้ย ผมเปิดไฟตัดถ้าตรงเนี้ย เพื่อนๆแบบไม่ได้ยืดออกอะแบบนี้ ไม่ให้น้ำเข้า USB เงี้ยแต่ถ้าเผลอเข้าอะ ก็พยายามทำให้มันแห้งก่อนเนาะ ไอ้ตัวนี้ก็ยืดได้ อู้ไง สว่างไหมเพื่อนๆเสาไฟหม้อแปลง ต้นไฟ ฝั่งนู้น เห็นไหม ไกลอยู่นะอยู่หลังบ้าน สว่างนะเพื่อนๆดูสิ เห็นไหมสว่างนะนี่ ยืดกับปุ๊บนี่ ส่วนตัวนี้นะทุกคนเขาก็จะแถมอันนี้มาด้วย นี่แถมไปนี้เขาก็จะให้มาใส่กับ นี้หัวมันเนี่ยขอโทษด้วยนะวันนี้มือเดียวนะลูกเพื่อนๆนี่ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ให้เดี๋ยวผมจะลองปิดแฟลชนะ มันจะกลายเป็นเหมือนแบบ เอาไว้ห้อยอ่ะ ให้มันแสงกระจายขึ้นเหมือนโคมไฟเอาไว้ในเต็นท์อะไรเงี้ยเห็นปะเห็นปะอันนี้คือผมไม่ได้เปิดแฟลชโทรศัพท์นะ ก็ชัดอยู่นะ ผมก็ ไปดอยมาแล้วผมไปนอนเต็นท์ผมก็ใช้แบบนี้แหละ รู้สึกว่าชัดนะ3 ชั่วโมงเต็มๆ เนาะ นะ ก็สำหรับสายแคมปิ้ง ก็สายทั่วไปแต่ ผมใช้ทำงานกับการช่างก็ ส่องรถส่องใต้ท้องรถนี้เนาะ เพราะผมทำงานอยู่อู่เนาะ ก็ อยากให้เพื่อนๆตัดสินใจแล้วลอง ถ้าใครว่าดีก็ลองไปตามในตะกร้าเนาะ เต็มที่เลย3 ชั่วโมงถ้าเพื่อนๆหาว่าเฮ้ยใช้ได้นานไหม เท่าที่ผมลองจับตัวนะ3 ชั่วโมงแบตเต็ม แต่มันก็เต็มที่หรือไม่ก็ชัดถ้าสว่างแบบเต็มที่เลยชั่วโมงเดียว เนาะเพราะแบตมันก็อย่างว่านะ 12,000 แอมป์แล้วมันใช้ไฟสว่างเต็มที่ก็ได้ประมาณนี้แหละถ้าท่านผู้ชมกันน้ำกันฝุ่น ผมลองมาแล้วฝนตกหนักๆใช้ไปหาปลาตกปลาเนาะ ผมบางทีเนี่ยผมไปตกหลิวอะผมไม่มีไฟฉายส่องปลากลางคืนเนี่ยผมก็ใช้ตัวนี้แหละแล้วก็ยืดเอา แล้วก็พอผมมีขาตั้งแบบทำเองเดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้อยู่เนาะ ก็ใช้ได้หลายชั่วโมง ก็ลองตามๆกันดูนะครับสำหรับ ไฟฉาย เห็น Smiling SHARK เนาะตัวสีดำตัวนี้ก็จะเป็น power bank ได้ด้วย อ่ะแล้วก็ถ้าใครถามว่าพวกมันจะเวลาชาร์จไฟใช่ไหมอันนี้ผมอยู่ข้างล่างนะ เวลาชาร์จไฟเนี่ย มันจะเป็นสีแดง ถ้าไฟยังไม่เต็มมันไฟแสงสีแดงกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บอย่างนี้แต่ถ้าไฟเต็มปุ๊บไฟสีแดงจะค้าง ก็ดูง่ายๆเลยเพื่อนๆไม่มีอะไรเลยตัวนี้ ขอรีวิวแบบง่ายๆถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหน ก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้รีวิวแบบ ใช้จริงเนาะ ขอบคุณครับ